เราสองคนพี่น้องอะไปก็ได้ค่ะเจ๊
อ่ะเดี๋ยวนี่ สบายใจเจ๊อยากเลี้ยงอ่ะนั่ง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 เอาเก้าอี้มา
เตือนแล้วแล้วกันนะคะเจ๊
นี่เงียบๆไปเลยเจ๊จะทำบุญอย่ามาขัดบุญกุศลเจ๊อ่ะนั่งเลยจ้านั่งเลย
ไปครับ
ยาย
ฮะ
ฉันอยากกินชาบูอ่ะ
ชาบูเหรอชาบูที่ไหนอะ
ใช่ ที่มีสองพี่น้องมากินกับเราด้วยอ่ะ
สองพี่น้อง สองพี่น้องที่มากินวันนั้นน่ะเหรอ
อ่าใช่
ที่เป็นขอทานอะนะ
ใช่
เหรอ
ที่มันมี Happy Birthday ด้วยอ่ะ
อ๋อ
พี่จ๋าหนูอยากกินชาบู
โอ้ยน้องเราไม่มีตังค์อ่ะไว้วันหลังมากินได้ไหม
แต่วันนี้วันเกิดหนูนะ
เอ้ยนี่ครับวันนั้นอะฉันอะก็ยังคาใจอยู่นะว่าสองพี่น้องอะแค่บอกว่าไม่มีเงิน แล้วก็วันเกิดแค่เนี้ยก็ได้กินฟรีแล้วเหรอ
อืม
ฉันรู้แล้ว
รู้อะไรเหรอทราย
เฮ้ยนี่ ร้านชาบูเราทำไมไม่มีลูกค้าเลยวันเนี้ย
นั่นสิคะเจ๊
เฮ้ยเซ็งมากเลยอ่ะเงียบสุดๆฮะ
เฮ้ยเจ๊เหมือนจะมีลูกค้ามาค่ะ
ฮะ
เฮ้ยเจ๊นี่เป็นเด็กจรจัดหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้มันเหมือนไม่ใช่เด็กนะนี่โตแล้วว่ะ
โอ้ยเจ๊ไม่ใช่เด็กจรจัดแล้วแหละคนบ้าชัดๆเลยค่ะเจ๊
เออไม่ใช่คนบ้าเราสองคนไม่ใช่คนบ้าค่ะ
เอ้าแล้วเธอเป็นใครล่ะ
เออคืองี้ค่ะเจ๊เราสองคนนะคะเป็นพี่น้องกันค่ะแล้วก็บ้านเราก็ไม่มีตังค์ด้วยค่ะแล้ววันเนี้ยค่ะน้องหนูอ่ะอยากกินชาบูค่ะแล้วก็เป็นวันเกิดน้องด้วยนะคะแต่ว่า พวกเราไม่มีเงินเลยสักบาทอะค่ะเจ๊
เจ๊
ฮะ
พล็อตเรื่องมันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะคะพี่น้องมากินชาบูเพราะว่าหิวแล้วก็เป็นวันเกิดน้องเอ๊ะมันคุ้นมากเลยนะคะเจ๊
นั่นน่ะสิเจ๊ก็ว่ามันคุ้นๆอยู่นะ
เอ้ยหนูอยากกินชาบูอ่ะพี่หนูอยากกินชาบูอ่ะพี่
<laughs> หนูอยากกินชาบูไม่ดูตัวเลยโตขนาดนี้แล้ว
โอ้ไม่เป็นไรนะน้องไม่เป็นไรนะเออเดี๋ยวพี่ขอดูตังค์หน่อยนะ เออ พี่อะมีเงินอะให้น้องกินแค่คนเดียวอะงั้นเดี๋ยวพี่อะเสียสละให้น้องนะน้องอะไปนั่งกินคนเดียวนะ
โห
โอ้ย
เจ๊ชัดนะคะแบบเนี้ยมาพล็อตเดิมแบบเนี้ย มิจฉาชีพชัดๆเนี่ยเขามาหลอกกินชาบูฟรีออกไป
อุ๊ย เดี๋ยวไม่ใช่นี่หนูดูสิเขาน่าสงสารเนี่ยดูจากการแต่งตัวดิเสื้อขาดวิ่นเลยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้หลอกอ่ะแล้วเขาน่าสงสารจริงๆอ่ะเท่ากับเราทำบาปนะ
อะไรคะเจ๊
เอองั้นเรามากินดีกว่า ไปเกิดพี่
เอาเดี๋ยวสองคนอย่าเพิ่งไปจ้าอย่าเพิ่งไปอะไร
เจ๊ นี่แต่อย่าบอกนะคะว่าเจ๊จะเลี้ยงสองคนเนี้ย
นี่ข่าวที่แล้วจำได้ไหมที่เจ๊เลี้ยงชาบูพี่น้องแล้วก็มีเป่าเค้กวันเกิดอะไรโอ้โหนั่นนะมีความสุขอิ่มเอมใจมากทำบุญแบบนั้นน่ะมันได้บุญเหมือนกับว่าสวรรค์ในอกนรกในใจบุญมันก็อยู่ในใจเราใช่ไหมเราก็มีความสุขเจ๊ก็เลยว่าจะทำอีกไง
แต่ว่านี่มันมิจฉาชีพชัดๆดูก็รู้ค่ะเจ๊
เออเออไม่เป็นไรเจ๊ถ้าเกิดว่าเจ๊อะไม่สบายใจอะเราสองคนพี่น้องอะไปก็ได้ค่ะเจ๊
เดี๋ยวนี่ มันสบายใจเจ๊อยากเลี้ยงอ่ะนั่ง
หนูเตือนแล้วแล้วกันนะคะเจ๊
เอาเก้าอี้มา นี่เงียบๆไปเลยเจ๊จะทำบุญอย่ามาขัดบุญกุศลเจ๊อ่ะนั่งเลยจ้านั่งเลยนี่อยากกินอะไรเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงเองมื้อนี้เต็มที่เต็มที่วันเกิดนะวันเกิดหนูคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ๊
เอาอะไรจ๊ะ
เอาแค่หมู20 จาน5 ล้านจานก็พอแล้วเจ๊
หมู20มันจะเยอะไปอ่ะเดี๋ยวเจ๊ทยอยเอาเป็นหมูกับผักแล้วกันนะหมูกับผักเดี๋ยวเอามาให้นะอันนี้ก็หมูกับผักเร็ว
วิครับเล่นเก่งมากนอกจากชาบูแล้วอ่ะจะได้กินเค้กด้วยวันเนี้ย โอ้โห
มาแล้วค่ะ
ครับวันเนี้ยวันเกิดครับนี่วันเกิดนะน้อง
ครับอยากกินเค้กเค้กแล้วก็อยากกินเค้กเค้ก
นี่ฉันจะบอกว่าให้นะคะคุณลูกค้า ว่า วันนี้เนี่ยเค้กไม่มีหรอกเจ๊เขาให้กินชาบูก็บุญแค่ไหนแล้วจะหวังจะมาเอาเค้กมาได้คืบจะเอาศอกจริงๆ
เด็กคนนี้นี่รู้ทันอีก เจ๊ เจ๊วันเนี้ยวันเกิดน้องหนูนะวันเก
รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้าไม่ต้องพูดมิาก
ิ ดอะวันเก ด
กินเต็มที่เลยไงเจ๊เลี้ยงเจ๊เลี้ยงรู้แล้วจ้า
เค้กเค้กเค้กอะ
เจ๊หนูรู้นะคะเจ๊คิดอะไรอยู่เจ๊จะคิดว่าแบบว่าเฮ้ยคราวที่แล้วมีเค้กคราวนี้ก็ต้องให้เค้กน้องเขาด้วยอย่าแม้แต่จะคิดอย่างนั้นเลยนะคะเจ๊ตอนนี้เย็นแล้วหาเค้กไม่ได้หรอกค่ะแค่ชาบูนี่ก็มากแค่ไหนแล้วเค้กเนี่ยไม่ต้องเจ๊บอกไปเลยนะคะว่าวันนี้ไม่มีเค้กหรอกไม่ต้องหวังค่ะ
โอ้นี่หนูพอดีวันนี้มันเย็นแล้วอ่ะหาเค้กไม่ได้เลยกินชาบูไปก่อนนี่กินให้อิ่มเลยเจ๊ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่มีเค้กมา happy birthday อ่ะ
อยากกินเค้กอยากกินเค้กเนี่ย
เฮ้ยเซ็งจริงๆเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง กินแค่ชาบูก็พอแล้ว
เนี่ย
อุ้ย นี่ได้แค่ชาบูอ่ะก็ดีแล้วกินเลยกินเลยเอาลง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 อ่ะมา
ตักเร็วตักเร็ว
จะทำให้ นี่หมู
หมูสุกแสนอร่อย
เอาผักลงไหมผักลงเลยเฮ้ยครับมาลุยชาบูฟรี ตักให้ก่อนเลยเจ้าของวันเกิด นี่ เลยเลยชิมเลยชิมเลย
ฟรีไม่ต้องเสียตังค์วิสกี้
ของฟรีมันอร่อยจริงๆเลยนะ
ใช่ หวังว่าเราจะไม่บาปนะ
โอ้ยอย่าคิดมากเขาทำบุญ
แปลว่าเราก็บุญ
ใช่ เป็นไงเป็นไง
อร่อยมากเลย
กินเยอะๆนะจ๊ะอร่อยไหม กินเยอะๆนะจะได้มีความสุขในวันเกิด
อืม
เอาเจ๊เอากลับบ้านถุงนึงเหมือนเดิมจ้า
ได้ค่ะลุยเลย
เอาน้ำจิ้มเยอะๆนะเจ๊
ได้อ่ะลวกเลยลวก
อ้าวครับ โอ้ยครับขอโทษนะวันเกิดเดือนที่แล้วของนายเราไม่ได้ไปเลยอะนี่เห็นว่ามีจัดปาร์ตี้ใช่ไหมมีไก่ทอดของโปรดเราเลยเราเสียดายมากวันนั้นแม่เราพาเราไปทำบุญน่ะเซ็งมากเลยอะเดี๋ยวเราเอาของขวัญวันเกิดย้อนหลังมาให้นะ Listen listen hello ครับนี่นายใส่เสื้ออะไรของนายเนี่ยเทรนด์ใหม่เนี่ยเสื้อเป็นรูเลยอ่ะนายรวยจะตายทำไมนายแต่งตัวแบบนี้อ่ะหรือว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของปารีสหรือเปล่าวะ ได้ยินไหมคะเจ๊
ชัดเลย
ใจแล้วเจ๊พูดเบาๆสิคะเฮ้ยเจ๊ได้หรือยังเจ๊สุกี้ผักรวม
นี่ไงจ้าสุกี้ผักรวมได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะเฮ้ยครับเดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
เฮ้ยครับเพื่อนนายเหรอ
ใช่สิ
เออโชคดีสงสัยเจ๊จะไม่ได้ยิน กินต่อกินต่อกินต่อ
เอาเจ๊ขอหมูอีกเพิ่มหน่อย10 จาน
ได้จ้า
เจ๊พอรู้ความจริงแบบนี้แล้วเจ๊จะทำยังไงต่อไปดีคะ
เจว่านะเจคิดออกแล้วว่าจะทำยังไง
ไปบุกไป
ไม่ใช่
ด่าเขาเลยไหมคะ
อย่าทำอย่างนั้น
ทำไมล่ะคะ
เจมีวิธีที่ดีกว่านั้นค่ะ นี่ ไปเสิร์ฟเลย
นี่ไงคะ10 จานหนูเรียงไว้แล้วค่ะหนูเรียงไว้แล้ว
นี่เอาไปเสิร์ฟ
เฮ้ยเจ๊ ปกติชาบูเราจานหนึ่งใส่แค่ 2-3 ชิ้นนี่ทำไมจานหนึ่งมันเยอะจังเลยอะเจ๊
เอาน่ะเอาน่ะไปเสิร์ฟเชื่อเจ๊
เยอะมากเลยนะคะ
เชื่อเจ๊เชื่อเจ๊ไปเร็ว
อ๋อ มาแล้วจ้ะหมูชาบู10ค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไม่น้อ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดในวันนี้นะจ๊ะ
เฮ้ยทำไมจานหมูมัน ใหญ่จังเลยอ่ะ
ไม่ต้องสนใจหรอกพี่เทลงไปเล
เทเลยเหรอ
ยเลยเทเลยเทเลย
เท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 ใช่ไหม
เทเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ หืมครับ อิ่มจะตายอยู่แล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ
อิ่มไปถึงคอแล้วฮะ
เฮ้ย แล้วเหลือเต็มเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ก็เงินเจ๊ไปดีไซน์
จริงเหรอ เออเออเออเจ๊ขาเจ๊ขา
ว่าไงคะเอาอะไรคะเอาอะไรเพิ่มเอาอะไรเพิ่มเอาอีกไหมหมูอีกไหมผักอีกไหม
เอาหมูอีก 10 ถาดนะคะหนูไปเตรียมให้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคืออันเนี้ยหนูกินไม่ไหวแล้วค่ะคืนนะคะเจ๊
อุ้ย กินเหลือเหรอ
ใช่ใช่ใช่เจ๊เอาคืนไปเลยจ้ะไม่กินแล้วจ้า
โอ้ยเด็กหนอเด็กนี่ไม่ได้อ่านกฎของทางร้านเหรอติดไว้เนี่ยถ้าเกิดว่าสั่งมาแล้วกินไม่หมดเนี่ยก็ต้องโดนปรับนะ
ฮะโดนปรับเออมีกฎแบบนี้ด้วยเหรอเจ๊
มีสิ นี่รู้ไหมคะว่าปรับขีดละ50 บาทจ้า
เออเออคือในหม้ออ่ะกินไม่หมดโดนปรับหนูยังโอเคนะเจ๊แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้กินเลยของเจ๊ก็ไม่ได้เสียหายเลยปรับเนี่ยไม่ได้นะเจ๊ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดไม่แฟร์
โอ้โห ยุคนี้เป็นยุคโควิดไม่รู้เหรอถ้าอาหารเนี่ยเสิร์ฟมาบนโต๊ะแล้วจะไม่เอาคืนมาเด็ดขาดเป็นมาตรการป้องกันความปลอดภัยในเรื่องของโควิดใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นมากินแล้วเขาจะแบบว่าติดเชื้อโรคติดเชื้อโรคไม่อนามัยสะอาด
ใช่ นี่ไม่รู้ว่า กินน้ำลายกระเด็นลงไปในหมูนี้บ้างหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยคืนไม่ได้คืนไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดน้องคุณกินน้ำลายกระเด็นนี่ทำไงฉันก็ซวยสิคะ
เฮ้ยฟ้าไงดีอะ
หุยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอออืมเออ เออ
นี่รู้ละเดี๋ยวไม่เป็นไรเสียค่าปรับเสร็จไม่ได้เสียเปล่านะเจ๊จะตักทั้งหมดในหม้อเนี่ยใส่ถุงเดี๋ยวแถมน้ำซุปให้ด้วยเอากลับไปกินที่บ้านแถมน้ำจิ้มด้วยแถมเอาถุงมาถุงมา คิดเดี๋ยวคิดค่าปรับด้วยนะเท่าไหร่นะเนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะลองกะน้ำหนักดูนะ
เดี๋ยวหนูคำนวณให้ค่ะเจ๊
คำนวณซิปิดไฟก่อนปิดไฟ
ทั้งหมด 1,000 บาทค่ะเจ๊
เฮ้ยเดี๋ยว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 ปรับเท่าไหร่นะ
ตกใจอะไรจ้ะไม่ต้องตกใจว่าเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นนะคะคุณลูกค้า
ตกใจอะไร
ก็ปรับขีดละ50ใช่ไหมจ๊ะรวมๆนี่ก็ประมาณ2โล 2 โลก็
อ๋อ2 โล
1,000 ไงจ๊ะปรับไป 1,000 1,000 นะจ๊ะ
ใช่ร้านนี้ปกติ300นะ
ก็ใช่อะสิ
แล้วเนี่ยแผลอะไรกันเธอเนี่ยจะไปตั้ง1,000เลยเนี่ย
แผนอะไรจ๊ะ
แผนอะไรแผนอะไร
จะโป๊ะแตกแล้วเหรอจ๊ะจะโป๊ะแตกแล้วเหรอ
อ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเลิกลักอะไรกันยังไงเนี่ยก็ต้องโดนปรับนะ 1,000 บาทนะนี่
ช่วยตักจ้ะ
เดี๋ยวเอากลับไปกินบ้านได้เลยนี่แล้วเจ๊จะบอกให้นะว่าอย่ามาหากินแบบนี้อย่ามาแกล้งแบบนี้เจ๊รู้ทันนะนี่ชอบเอาความสงสารของคนอื่นเนี่ยมาหากินแบบนี้ไม่ดีจำเอาไว้รู้ไหมอ่ะ
บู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 
จ่ายเลยจ่าย พัน
เค้กอยากกินเค้ก
ยังจะเค้กอีกเหรอเนี่ย
เค้กอยากกินเค้ก